คะ
ถึงพี่
พี่อะไรลูก
พี่
พี่อะไรคะ
พี่ พี่ปีใหม่
ปีใหม่กับอะไรคะเมื่อกี้
ป้า
ป้าอะไรลูก
ป้า
ป้าอะไรอ่ะ
ป้าแอฟ
โอ้โห อยู่ก็พูดขึ้นมา ไปเอามาจากไหนอ่ะ ทำไมทำไมไปคิดมาได้ว่าต้องคิดถึงพี่ปีใหม่กับป้าแอฟอะลูกอยากให้มาบ้านเราไหม
พี่ปีใหม่ช่วย
อ๋อพี่ปีใหม่สวยอยากให้มาบ้านเราไหมคะ อยากนะคะงั้นบอกป้าแอฟรีบมาไวๆครับ
ป้าแอฟป้าเจเจกลัว
อ้าวเจเจกลัวใคร
ป้าแอฟ กลัวป้าแอฟ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่เหรอเฮ้ย
ใช่
สวัสดีครับป้าแอฟก่อนเรียกป้าแอฟสวัสดีครับ
ไม่ไม่หวัดดี
เออทำไมอ่ะ เดี๋ยวเธอนะ
ป้าแอฟเลย
แล้วพี่ปีใหม่สวัสดีได้ไหมคะ พี่ปีใหม่เขาเคยอุ้มน้องด้วยนะ